รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับพี่น้องครับ หลังจากผ่านไปหลายนาทีนะครับนกป่ามาแต่ก็ไม่เหยียบนะครับพี่น้องครับ มาสู้นะครับมาสู้มาเหมือนจะรู้พะเนียดนะครับ บินแต่วันนี้ผมตั้งพะเนียดตามสายด้วยนะครับ ผมคิดว่านกตัวนี้ถ้าผมตั้งพะเนียดขวางนะครับ เขาน่าจะเหยียบนะครับ เพราะว่า ผมตั้งตามแนว ขวางไม่ได้นะครับ อารมณ์มันแรงนะครับแล้วก็มันพัดพะเนียดมันโยกนะครับผมก็เลยตั้งตามแนวขวางวางพะเนียดไปตามสายไฟนะครับ ถ้าผมได้ตั้งขวางสายไฟนะครับผมคิดว่านกตัวนี้เหยียบนะครับเมื่อกี้นะครับเพราะเขาคูเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆแล้วก็มองนะครับแล้วก็บินข้ามไปแล้วก็บินข้าม พะเนียดมานะครับ ก็ ขอจบคลิปนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถือว่า เจ้างามเรียกนกมาแล้วนะครับแต่ว่านกป่าดูแล้วไม่ค่อยคึกเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ สู้พอแค่ ให้รู้ว่า เป็นถิ่นเขานะครับพี่น้องครับ ไม่ได้หมายจะตีจะมดง่ามนะครับเพียงแค่ไล่ๆนะครับผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามา ชมช่อง ys นกเขาใหญ่นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง ys นกเขาใหญ่ด้วยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ